สวัสดีครับ ผมสรศักดิ์เมืองใหญ่จากบริษัท CommExpress ประเทศไทยจำกัดนะครับสำหรับบริษัท CommExpress ประเทศไทยจำกัดเนี่ยเราเป็นตัวแทนจำหน่ายและเป็นผู้นำเข้านะครับสินสินค้าในกลุ่มของ Physical Security นะครับอ่า Network Enterprise นะครับรวมจนถึง Infrastructure นะครับที่อยู่ในกลุ่มของ Wireless Mesh Backhaul นะครับสำหรับบริษัท CommExpress เองนะครับเราทำธุรกิจนำเข้าสินค้านะครับในกลุ่มตลาดนะครับมามากกว่า สิบสอง ปี นะครับและวันนี้เองนะครับเราได้รับเกียรติจาก Cisco นะครับให้มาร่วมงานนะครับสัมมนาเอ่อ Cisco Public Sector นะครับ Summit สองพันยี่สิบสอง นะฮะซึ่งในวันนี้เองเนี่ยผมจะขออนุญาตแนะนำนะครับสินค้าตัวใหม่ของทาง Cisco ที่ชื่อว่า Curve นะครับหรือ Cisco Ultra Reliable Wireless Backhaul นะซึ่งตัว Curve เองเนี่ยหลักๆแล้วนะครับเขาจะทำหน้าที่ในส่วนของอาการส่งสตรีมมิ่งวิดีโอแบบ Real Time นะครับรวมจนถึงการทำโซลูชัน Backup Fiber Optic นะครับไปใช้งานแทน Fiber Optic บางพื้นที่ที่เราไม่สามารถจะใช้งานได้นะฮะรวมจนถึงเราอยากจะไปใช้งานในลักษณะของ private network นะครับนั่นเองนะฮะซึ่งตัวโครงสร้างของตัวอุปกรณ์เนี่ยก็ประกอบไปด้วย สาม ส่วนหลักๆนะครับด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง ก็คือ antenna นะครับสอง สายอากาศนะครับสามนะครับคืออุปกรณ์ของเราที่เป็นหัวใจหลักก็คือ node นะฮะสำหรับวันนี้นะครับเราก็มี demonstration นะครับของตัวอุปกรณ์เพื่อให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ยได้เห็นว่าอุปกรณ์เนี่ยหลักการทำงานเป็นอย่างไรนะฮะซึ่งวันนี้เราก็มีการจำลองนะครับตัว node นะครับสอง node นะครับโดยที่ node ตัวแรกจะมีตัวกล้องวงจรปิดเนี่ยติดตั้งอยู่นะครับและส่งสัญญาณสตรีมมิ่งวิดีโอของ node ตัวแรกเนี่ยของกล้องทั้งสองตัวมายัง node ตัวที่สอง หลังจากนั้นนะครับก็นำมาแสดงผลนะครับยังหน้าจอนะครับโดยที่บนหน้าจอเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าเราจะมีเรื่องของ อาร์ เอส เอส ไอ หรือค่านะครับความเข้มข้นของสัญญาณนะครับที่มีการแกว่งสัญญาณน้อยมากนะครับสองภาพนะครับที่เกิดขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับจะมีความคมชัดนะครับไม่มีการกระตุกนะครับโดยที่ Cisco นะครับหรือตัว Curve เองเนี่ยนะครับมี latency อยู่ที่ศูนย์ millisec ดังนั้นนะครับวันนี้ถ้าเรามีโซลูชันที่ต้องการส่ง streaming video นะครับส่ง Data นะครับหรือมีต้องการมี private network นะครับมั่นใจตัว Curve ของ Cisco นะครับได้อย่างมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผม